เอาละครับผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมมิสเตอร์นัท และวันนี้เนี่ยผมจะมาอ่าพูดถึงการอัปเดตอะไรนิดหน่อยนะเผื่อบางคนเนี่ยยังไม่รู้นะครับผมแล้วก็คลิปเนี้ยก็จะเป็นคลิปที่สอนฟาร์ม diamond ด้วยนะครับผมเห็นไหมว่าตอนนี้ diamond ผมขึ้นรัวๆมากเนี่ยเห็นไหมโบนัสทีนี่ได้อย่างเยอะเลย นะถ้ามันเด้งโบนัสคือได้เยอะมาก เนี่ยเห็นไหมผมฟาร์มปกติมันก็ได้ทีละพันทีละพัน เพชรคือขึ้นเร็วมากครับผม เดี๋ยวผมก็จะมาบอกวิธีการฟาร์มเพชรอยู่ประมาณท้ายคลิปเนาะ ช่วงต้นคลิปเนี่ยก็จะเป็นการ อ่าบอกข้อมูลเกี่ยวกับการอัปเดตนะผมว่ามันมีอะไรบ้างนะผม เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยยังเห็นหลายๆคนยังไม่รู้นะว่าอัปเดตใหม่เนี่ยมันไม่ได้มีแค่นั้นนะผมมันมีอีกอย่างหนึ่งด้วยนะ อืม เห็นไหมขึ้นโบนัสเลยฮะ อ่าโบนัสแล้วนะผมห้า เห็นไหมขึ้นโบนัสทีนี่ได้ห้าพันเลยนะผม ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม นะก็ตีไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะขึ้นโบนัสอะ เดี๋ยวผมจะมาบอกท้ายคลิปนะผมว่าอ่าสัตว์ความสามารถไหนบ้างครับผมที่เอาไว้ฟาร์ม อ่า diamond นะครับผมก็เดี๋ยวบอกท้ายคลิปเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปอ่าข้อมูลของการอัปเดตเลยนะครับผม สำหรับข้อมูลของการอัปเดตฮาโลวีนเนี่ยส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่ฮาโลวีนอีเวนต์นะผม มันจะก็ทุกคนก็น่าจะรู้หมดแล้วนะผมอัปเดตใหม่ก็เครื่องอัปเกรดนะผมแล้วก็ราคาที่ปรับแพงขึ้นนะผม <laughs> เครื่องอัปเกรดก็นะเครื่องประมาณนี้นะผมหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเครื่องอัปเกรดเนี่ยถ้าเราอัปเกรดไปแล้วแล้วพอมันจบอีเวนต์เนี่ย ไอ้ที่เราอัปเกรดไปอ่ะมันจะยังยังอยู่ไหมคือยังอยู่นะผมเนี่ยเขาเขียนมาอยู่นะผม you keep upgrade every after event end นะผมก็คือคุณสามารถเก็บอัปเกรดเนี่ยไว้ได้นะผมหลังจากที่อีเวนต์เนี่ยมันจบแล้วนะครับผมหลังหลังอีเวนต์เนี่ยจบ ที่คุณอัปเกรดเนี่ยมันก็จะยังอยู่นะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยรีบอัพให้มันเต็มไง <laughs> ก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมที่อัปเดตต่อมาก็ ราคาแพงขึ้นแล้วก็ใส่ตัว Pumpkin Huge Cat เข้าไปนะผม ซึ่งสุ่มยากมาก ผมหมดไป หกหมื่นล้านนะผมยังไม่ได้เลย แล้วก็อัปเดตต่อมาก็จะเป็นอ่าของขวัญนะผม อ่าของขวัญ ของขวัญมา spawn ที่ไหนอะ Spawn World โอเค ไปที่ Spawn World กันเลยอ่าอยู่ Spawn World ต้องพูดนะผมอัปเดตต่อมาก็จะเป็นของขวัญเพชรนะครับผม ไอของขวัญเพชรเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้ามันเกิดให้มาฟาร์มนะผม เพราะว่ามันก็เอ้ย drop เพชรค่อนข้างดีนะผม ก็ถ้าคุณไม่มีสัตว์ความสามารถแบบที่ผมใช้เนี่ยเดี๋ยวผมไปบอกท้ายคลิปนะว่าใช้ตัวอะไรบ้างนะผม ถ้าคุณไม่มีแบบของผมเนี่ยก็คือคุณเดินมาฟาร์มเลยดีกว่าเพราะว่ามันจะได้คุ้มค่านะครับผม อ่าไม่ได้อยู่ตรงนี้อยู่ที่ forest เหรอ อยู่ที่ beach ไม่ใช่ มาเดี๋ยวผมค่อยมาตี pumpkin แล้วกันเนาะ ขอไปหาอ่านยังไง เนี่ยกล่องของขวัญ มันเป็นกล่องของขวัญเพชรนะครับผมพอเราตีเนี่ยเราจะได้เพชรเนาะ นี่ฮะ ก็ได้มาพอสมควรเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปตี อ่า พัมกินก่อน เนี่ยก็อัปเดตมันก็มีประมาณเนี้ยแหละครับผม มันก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมาก แล้วก็อ่ะอีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งลืมไปลืมไป อีกอย่างหนึ่งที่คนไม่รู้นะผม มันจะมีร้านค้าลับอยู่ตรงนี้นะครับผม ร้านค้าลับเนี่ยมันจะปรากฏตอนอ่าเที่ยงนะผม ตอนเที่ยง สิบสองนาฬิกานะผม ตอน สิบสองนาฬิกานะ สิบสองนาฬิกาแล้วก็ตอนเที่ยงคืน นะผม มันจะปรากฏตอนเที่ยงคืนแล้วก็ สิบสอง สิบสองนาฬิกานะผม หรือเที่ยงนั่นเอง ตอนเที่ยงกับตอนเที่ยงคืนนะผม มันจะปรากฏอยู่แค่สองเวลานี้นะผม มันจะเป็นร้านค้าพิเศษนะ ซึ่งมันดียังไง ซึ่งร้านค้าเนี่ยมันจะลดทุกอย่าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ไม่ใช่น้อยๆนะครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือมันค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันเยอะมากนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอ่า ใครที่มี diamond น้อยๆเนี่ย แต่อยากได้ตัว mythical ตัวแรงๆ ก็รอเวลาตอนเที่ยงกับเที่ยงคืนนะผม แล้วก็มาซื้อนะผม เพราะว่ามันคุ้มค่าจริงๆนะผม คุณเสียเพชรแค่ สิบสาม ล้านอะ แต่คุณได้ตัวม้า ตัวม้า rainbow นะครับผม เป็น rainbow เลยนะ แต่คุณต้องปลดล็อกไป อ่า tier ที่สองก่อนนะครับผม แล้วค่อยไป tier ที่สามนะ เดี๋ยว เดี๋ยวผม ขอลองบางอย่างก่อน ถ้าเซตฟาร์ม diamond แล้วมาฟาร์มกล่องนี้มันจะได้เยอะไหม เออ ลองดูก่อน ขอลองแป๊บหนึ่ง ขอลองดู ไม่ตอบอ่ะ ต้องตีไปอีกสักพักมั้ง อันนี้ drop แล้ว โอเค ได้ทีละสองพัน เออ ก็ถือว่าตรงนี้ก็ เอ้ย มันความสามารถมันก็ติดอยู่นะ เออ แล้วความสามารถมันติดอยู่นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอแป๊บหนึ่งนะ ผมขอ อ่า เนี่ยคุณ มันก็ความสามารถติดนะ ฟาร์มตรงเนี้ย แต่ผมได้ทีละสองพัน สี่พันนะผม เนี่ย ฟาร์มตรงเนี้ย ได้ทีละสองพัน สี่พันนะ ถ้ามันเด้ง diamond ทีอ่ะ เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวรอดู ตอนนี้ผมขอไปตีกล่องนี้กัน เนี่ยได้พันหนึ่ง เออ ก็ค่อนข้างดีนะ ฟาร์มมา มาฟาร์มตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมบอกเซตฟาร์ม diamond เลยนะผม เห็นไหมได้สี่พัน อ่ะ เดี๋ยวผมบอกเซตฟาร์ม diamond เลย เซตฟาร์ม diamond คุณต้องมี อ่า สัตว์ตัวที่เป็น diamond V นะผม diamond V เนี่ยทั้งหมดสี่ตัว ซึ่งผมมีอยู่สามนะผม มันมี อ่า มี ผมมีตัวเนี้ยแหละที่เป็นเป็นสี่อยู่ ยังไม่ได้เป็นขั้นที่ห้านะผม ต้องเป็น diamond ขั้นที่ห้าทั้งหมดสี่ตัวนะครับผม อ่า ผมมีอยู่สาม สี่ ผมมีอยู่ diamond V อ่ะสี่ตัว สามตัวนะผม อีกตัวหนึ่งเนี่ยยังไม่ได้เป็น V เดี๋ยวผมต้องฟาร์มเพชรแล้วก็ไป อ่า ไปเปิดมัน แล้วก็อีก อ่า ใช้สามตัว Royalty นะผม Royalty สามตัว หนึ่ง สอง สาม นะผม แต่ผมมีเกินมาตัวหนึ่งอะ สี่ ผมมีเกยมาตัวหนึ่ง ใช้ diamond สี่ตัวนะผม royalty สามตัว แล้วที่เหลือเนี่ยเอาเป็น magnet นะผมเนี่ยอย่างเนี้ย magnet หนึ่ง นะผม ก็ magnet หนึ่งผมมี magnet สองนะผมอ่าใส่มาแค่สองตัวเนาะ magnet ผม ก็ประมาณเนี้ยเซตฟาร์ม diamond นะผมก็เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะเผื่อทุกคนเนี่ยอยากจะดูจริงๆว่ามันเขียนยังไงนะผมความสามารถไหนกี่ตัวบ้างนะครับผม นะคุณจะเอา magnet แค่ตัวเดียวก็ได้ส่วนตัวที่เหลือเนี่ยคุณจะเอาเป็น diamond V หรือไม่ก็ royalty ก็ได้นะครับผม diamond V กับ royalty เอาแบบอ่าครบครบทุกตัวนะผมแล้วก็ตัวหนึ่งเนี่ยเอาเป็น magnet ก็ได้นะผมแล้วแต่คุณเลย นะเห็นไหมมันก็เด้งทีละสี่พันคือค่อนข้างเยอะนะปกติเนี่ยผมมาฟาร์มตรงเนี้ยผมจะได้แค่ประมาณเก้าร้อย หนึ่งพันนะอันนี้พอมีพอใส่เซตฟาร์ม diamond อ่ะเออ drop ทีละสองพัน หนึ่งพัน หนึ่งพัน ถึงสี่พันเฮ้ยเจ็ดพัน เห็นไหมเมื่อกี้ drop เจ็ดพันเลยนะครับผมแต่ผมว่าฟาร์มตรงอ่าโซนนู้นจะดีกว่านะโซนสวรรค์นะครับผม นะอันนี้ก็แล้วแต่คนนะผมหรือคุณจะมาฟาร์มตรงนี้ก็ได้นะผมได้ทีละพัน เออหรือผมหรือผมจะฟาร์มตรงนี้ดีอ่ะเพราะว่ามันได้ทีละพันเลยเนี่ย เออ ผมว่าผมฟาร์มตรงนี้ดีกว่านะครับผม <laughs> ได้จุดฟาร์มใหม่แหละนะจุดฟาร์ม diamond นะครับผม ยังไงสามพัน ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันเนาะเออเดี๋ยวผมขอไปฟาร์ม diamond ก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะเขียนความสามารถไว้ข้างล่างนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะเขียนระยะเวลาของ อ่าร้านค้าไว้ด้วยนะร้านค้าใหม่ว่าจะปรากฏตอนกี่โมงนะครับผมก็คือตอนเที่ยงกับเที่ยงคืนนั่นแหละเราจะเขียนเวลาไว้ข้างล่างด้วยเผื่อใครลืมนะครับผม ก็จะได้ไม่ต้องมาอ่านั่งกอกอกอคลิปดูนะครับผม ก็เดี๋ยวจะเขียนไว้ใต้คลิปเนาะอืม รวมถึงอ่าตัวที่ไอความสามารถที่เราไว้ฟาร์มเพชรด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ใต้คลิปก็ไว้คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะผมเป็นการมาบอกเฉยๆนะว่าอ่าวิธีการเฟฟวิวิ วิธีการฟาร์มเออเมื่อกี้ลิ้นพันนะผมวิธีการฟาร์มเพชรนะผมแล้วก็อัปเดตอะไรนิดหน่อยนะผมของอัปเดตนี้ที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะครับผมและทุกคนอาจจะยังไม่ได้สังเกตด้วยนะครับผม นะเป็นการอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับผมแล้วก็ฟาร์ม diamond แค่นี้เอง นะผมมาบอกแค่นี้นะผมก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม